จะพาไปดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยครับเพิ่งขึ้นเงินรางวัลกันไปนะครับหลายคนถูกรางวัลก็ดีใจด้วยแต่ว่าการไปขึ้นเงินรางวัลเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องไปที่กองสลากอย่างเดียวแล้วเพราะว่าไปขึ้นที่ร้านจำหน่ายก็ได้แต่เขาจะหักเปอร์เซ็นต์ไว้นะครับร้านนี้ถูกคนโกงครับคุณผู้ชมโกงโดยการเอาสลากของงวดก่อน
ค่ะ ค่ะ
มาขึ้นงวดนี้แต่มาแบบแนบเนียนยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ
อืม อืม
นายประสิทธิ์อินทีวัยยี่สิบเก้าปีเป็นเจ้าของร้านขายลอตเตอรี่ครับแล้วก็รับขึ้นเงินรางวัลด้วยนะครับ ที่ตลาดสดบ้านนาโพที่จังหวัดนครพนมเขาเอาคลิปวงจรปิดที่อยู่หน้าร้านเนี่ยนะครับเอามาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครพนมเขาบอกว่ามีแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยฮะทำทีท่าเอามาขึ้นรางวัลครับและการขึ้นรางวัลครั้งนี้เขาสูญเงินไปเกือบ แปดพัน เพราะอะไร เนื่องจาก สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งครับมีผู้หญิงสามคนนี้แหละครับเอาลอตเตอรี่ถูกรางวัลมาขึ้นเงินกับเขา เป็นเลขท้ายสองตัวนะครับเขาเรียกว่าสองตัวล่างถูกไหมครับคุณเอกสองตัวล่างเนาะ
ค่ะ
เอาเอา
ห้าสาม
ครับ
ก็ถูกสองฉบับนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมก็ไม่ผิดอะไรครับเอาสองตัวล่างมาขึ้นเงินรางวัล แต่นอกจากสองตัวล่างแล้วเขายังมีสามตัวหน้าด้วยงวดที่ออกมาเนี่ยหมายเลขหนึ่งห้าเก้าเป็นสามตัวหน้ามีอีกสองใบครับที่ถูกรางวัลเช่นเดียวกันเนี่ยฮะหนึ่งห้าเก้าด้านหลังไม่ถูกฮะหกสองห้าแ
อืม
อืม
ต่สามตัวหน้านี้ก็ได้เงินรางวัลเช่นเดียวกันนะครับแต่การมาขึ้นเนี่ย เขาเอาสลากงวดที่ถูกรางวัล ไม่ใช่งวดนี้ครับเอาสลากงวดก่อนหน้าคือวันที่หนึ่งกรกฎาคม
อืม
ค่ะ
มาขึ้นรางวัลงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม
อืม
หนึ่งเก้าห้าเหมือนกันครับ
อ๋อ
แต่เวลาที่เขาเอามาขึ้นเนี่ยด้านบนใบที่ถูก
อา
ด้านล่างใบที่ไม่ถูกแต่ไปถูกงวดก่อนหน้าไง ใบของงวดก่อนหน้ามาถูกงวดนี้เอามาซ้อนกันครับ
ครับ
คนที่รับขึ้นเงินรางวัลเขาก็ไม่ทันตั้งตัว
แบบไม่ได้ตรวจละเอียดอะเนาะ
นึกว่าด้านบนงวดนี้ด้านล่างก็คงจะงวด
อืม
ถูกสอดไส้
เดียวกัน
ค่ะ
สอดไส้มานะครับ
ใช่ไหมเออสอดไส้มา
ก็เลยจ่ายเงินไปครับการถูกรางวัลทั้งสองตัวท้ายสามตัวหน้าแบบนี้นะครับจ่ายเงินไปให้กับคนที่มาขึ้นเงินเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบบาท
โอ้โฮ
แล้วก็ทำไม เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แทนที่จะจ่าย แปดพัน อ๋อหัก สองเปอร์เซ็นต์
หักอืม
ครับ
เวลาไปขึ้นเงินรางวัลคุณเอกรู้ดีเรื่องนี้
ไปร้านร้านทั่วๆไปอย่างเนี้ยเขาจะหักเปอร์เซ็นต์ไง
ครับ
ไม่ต้องไปขึ้นเองที่กองสลาก
ค่ะ
อันนี้สองเปอร์เซ็นต์ ก็หักไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วคนร้ายพอได้เงินปุ๊บก็รีบแบ่งกัน เขาบอกว่าโอ้แบ่งกันอย่างรวดเร็วผิดสังเกต
อืม
อืม
แต่ก็เอาแหละวันนั้นไม่ได้เอะใจครับ หลังจากที่คนร้ายออกไปจากร้าน เขา เอ๊ไหนมาดูลอตเตอรี่ซิเดี๋ยวจะเอาไปขึ้นกับกองสลากจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเอ้ามันงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองใบที่อยู่ด้านล่างเนี่ยไม่ทันสังเกตไอ้หนึ่งห้าเก้าที่ถูกสามตัวหน้าเนี่ยก็เลยเอาหลักฐานวงจรปิดเนี่ยครับจับภาพไว้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวไปแจ้งความนะครับส่วนแก๊งคนร้ายสามคนนี้เขาบอกว่าไม่คุ้นหน้า
อืม
แสดงว่าไม่ใช่คนในพื้นที่คาดว่าน่าจะเป็นการเดินสายตะเวนหลอกร้านขายลอตเตอรี่และรับขึ้นรางวัลแบบนี้
ครับ
ค่ะ
เรื่อยมาครับ
อืม แหมมากันหลากหลายรูปแบบทีเดียวนะการหลอกลวงหรือว่าจะเป็นมิจฉาชีพก็ตาม
ครับ
เมื่อสักครู่ที่พี่บ๊อบถามเรื่องของสองตัวเนี่ยไม่ทันได้อธิบายสองตัวท้ายก็คือสองตัวท้ายสามตัวท้ายก็คือสามตัวท้ายแล้วก็มีสามตัวหน้า
ฮะ อืม
รางวัลที่หนึ่งก็รางวัลที่หนึ่งแต่ถ้ามีบนมีล่างเนี่ยคุณผู้ชมใต้ดินนะ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
<laughs> มีบนมีบนมีล่างนี่ใต้ดิน
คนละคนละอย่างกัน
มีบนมีล่าง
ครับ ของเอกชน
อ๋อเดี๋ยวที่โพสด้วยสองตัวบนนี่
ไม่เกี่ยว
ใต้ดินเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่
เออของเราของเราจะมี
ไม่รู้เรื่องเลย
เกี่ยว
สามตัวหน้าหรือสองตัวท้าย
เนี่ย เอาทำไมเขาพูดกันเกลื่อน
เออ
มีหน้ากับมีท้าย
เมืองไปหมดเลยอะ ทำไมเขาพูดเกลื่อนเมืองไปหมดเลย
<laughs>